สวัสดีครับ L U N C Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันทุกค่ำคืนนะครับ ก็คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านที่หามาด้วยน้ำพักและน้ำแรงของท่าน และจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้ สวัสดีพี่น้องสายเลือด L U N C Thailand นะครับ หรือว่า Luna Classic เรานะครับ ก็โปรโมทช่องและกลุ่มของตัวเองนิดๆนะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรครับไร้สาระนะครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับ บอกเลยว่า เปิดมาปุ๊บผมจะพูดเลยว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ให้กำลังใจเท่านั้นนะครับ ให้กำลังใจตัวเอง หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังหมดกำลังใจกับราคา นะครับ ราคานี้ ตัวผมเองขนาดผลิตกาว ผลิตโรงงานกาวเป็นของตัวเองยังแทบจะหมดกำลังใจนะครับ คือ เรียกว่าไม่สามารถจะเล่นระยะสั้นเพื่อเก็บค่ากาแฟได้อย่างแต่ก่อนอีกเลยนะครับ มันเป็นราคาที่ถ้าพูดแบบหยาบๆตามภาษาที่ผมพูดหยาบๆเลยนะว่า มันเป็นราคาไล่เม่านะครับ ไล่แมงเม่าที่เขาดูถูกเราไว้ว่าเราคือแมงเม่ารายเล็กๆนะครับ ที่ ไล่ออกไปก่อน อย่าให้มาอยู่ในวงโคจรเคขะนะครับ อย่ามาขวางทางรวย ประมาณนั้น นั่น นั่นคือความรู้สึกผมนะ ก็คือมันเป็นราคาที่ทำให้รายเล็กนะครับ รายย่อยอย่างเราๆเนี่ย ถอดใจ ถอดใจเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครที่ เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับ แล้วก็ คิดอยากจะซื้อลูน่าก็ ผมคิดว่า ถอดใจนะครับ ผมว่าเห็นราคาก็น่าจะถอดใจนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ติดตามกันมาตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ที่ลูน่า หลุดเพกไปแรกๆคือล่มสลาย หรือว่าก่อนล่มสลายนะครับ ผมคิดว่าคงไม่ถืออะ ผมคิดว่าบางคนหลายคนอาจจะขายออกขายทิ้ง พอ ไม่ไปไงแล้วนะครับ ผมว่าที่เหลืออยู่เนี่ยจะเหลือแบบว่าหัวกะทิจริงๆนะครับ ที่ ที่จะจะยังคงถือเหรียญนี้อยู่นะครับ เพราะว่าราคาเนี้ย มันเป็นราคาที่แบบ ค่ารายเล็กโดยตรงนะครับ ค่ารายเล็กโดยตรงคือหนึ่งไม่ว่าถ้าคุณขายออกไปนะ สมมติว่าถ้าคุณขายออกไปในราคายี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดคุณขายได้ครับ แต่คุณจะซื้อกลับมาในราคายี่สิบเนี่ย คุณต้องใช้เวลาประมาณสามวัน กว่าจะได้เหรียญที่ขายไปแล้วกลับมานะครับกำไรสามวันกับการเสี่ยงที่ราคาจะดีดขึ้นที่เหรียญเราถือครอบครองไว้เนี่ยสูงมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในแนว หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแล้วนะครับ อันเนี้ยเล่นสั้นไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเล่นสั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ เหรียญจะปลิวนะครับ แล้วเราก็จะต้องไปโดดซื้อเหรียญที่ราคาสูงกว่าจากราคานี้นะครับ ตามความรู้สึกผมคือราคาเนี้ยมันถูกตรึงแล้ว ตรึงไว้ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ คือคงไม่ลงไปกว่านี้ แล้วก็คงยังไม่ให้ขึ้นไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าเหมือนฝั่งซื้อกับฝั่งฝั่งฝั่งขายนะครับเขาเขารู้กันนะครับ เหมือนจะเป็น ทีมเดียวกันซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า มันจะมีฝั่งซื้อกับฝั่งขายเนี่ยเขาจะไล่ไล่มาใกล้ๆกันนะครับ คือ ตอนแรกเลยอ่ะ สี่ร้อยเนี่ยสี่ร้อยล้านเนี่ยไม่มีขึ้นมานะครับ หายไปเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ออเดอร์ผมมาได้ทั้งหมดทั้งสองออเดอร์เลยในเวลาสามวัน ออเดอร์แรก ตั้งมา ก่อนออเดอร์ที่สองเนี่ยประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ก็ได้ ไล่เลี่ยกันเลยครับ ได้ห่างกันแค่นิดเดียวเองครับ ไม่ไม่นานนะห่างกันประมาณสองชั่วโมงก็ ไล่เลี่ยกันก็ประมาณ สิบกว่านาทีก็ได้ออเดอร์ที่สองติดเลย ซึ่งออเดอร์ที่สองเนี่ยผมก็เลยตอนแรกเลยนะผมที่จำจำได้ไหมครับที่ว่าผมซื้อไว้เล่นสั้น สามพัน กว่านั้นนะผมไม่ได้ขายนะ เพราะว่าผมขายไม่ได้ ผมบอกเลยว่าผมพูดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะถ้าขายปุ๊บอ่ะ ผมจะไม่สามารถที่จะซื้อเหรียญกลับมาได้อีกเท่าเดิมในราคานั้นนะครับ เพราะว่าด้วย จำนวนที่เขาตั้งบล็อกเราไว้สี่ร้อยล้านเหรียญเนี่ย สองแค่แค่สองออเดอร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณเย็นๆเลยนะเย็นๆของ วันพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะหมดออเดอร์ตัวนี้ไปนะครับพอหมดออเดอร์ตัวนี้ไปก็จะมาเจอห้าสิบล้าน อันนี้ก็คือเหมือนเราเราเล่นอยู่แล้วนะครับ เนี่ย แล้วตรงนี้ความลึกเนี่ยมันมันไม่เยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเราดูในคอมพิวเตอร์นะครับหรือในโน้ตบุ๊กเราจะสามารถปรับความลึกลงมาได้นะครับ ก็ มันก็จะเห็นว่าออเดอร์นะครับ แล้วก็ใครหลายคนก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถาม มาว่าเออวิธีการที่เราจะ ใส่ทำยังไงให้เรารู้ในออเดอร์นะครับ แต่ออเดอร์อันเนี้ยถ้าเราดูในมือถือนะครับ เราจะไม่รู้นะครับ ผมพูดเลยว่าจะไม่รู้ แล้ว ผมลองคิดดูนะครับว่า ผมซื้อไปประมาณ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน อ่ะ เราจะโดนหักไปประมาณหนึ่ง หนึ่งพัน เราจะได้ห้าแสนเหรียญใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราจะโดนหักไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าเหรียญนะครับ หนึ่งพัน กว่าเหรียญ ถ้าเราซื้อหนึ่งล้านก็โดนหนึ่งหมื่นกว่าเหรียญนะครับ อย่างวัน วันที่ผมซื้อล่าสุดนี้ก็โดนไป ทั้งหมด หนึ่งแสนเหรียญประมาณนั้นนะครับ ค่าค่าที่หักไปเลยประมาณหนึ่งแสนเหรียญ ในการซื้อ นะครับก็คือ หนึ่งพัน ถ้าเราซื้อ หนึ่งพัน บาท จะโดนหักประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ ถ้าเราซื้อก็คือ ห้าแสนนะโดนโดน หนึ่งพัน แล้วถ้าเกิด เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดผิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะครับ ก็คือ เราซื้อในราคา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นี่นะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ ในราคา ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ สองศูนย์ ใช่ไหมครับ เนี่ย ธรรมดาเราจะต้องได้ ห้าแสน ใช่ไหมครับ แต่เนี้ยเราจะได้แค่ สี่แสนเก้า เก้าหมื่น นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็โดนหักไปพันกว่าๆนะครับ ประมาณพันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ มา ปึ๊บ อืม อืม มันคัดลอกไม่ได้นะครับ อ่า นั่นไม่ได้อีกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้อีกเครื่องหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้พูดผิดพลาดนะครับ พูดผิดพลาดไปก็ บางคนก็เข้าใจ บางท่านก็ไม่เข้าใจ รถทัวร์จอดในช่องทันทีนะครับ เอาคำนวณให้เห็นดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับ ว่า เอาสักครู่ครับ แป๊บหนึ่ง เอาละ คราวนี้ผมจะมาตั้งซื้อฝั่งนี้ ผมเพื่อจะหาตัวเลขนะครับ อุ้ย ขอโทษขอโทษครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ จะได้สี่ สี่แสน ลบด้วยห้าแสนนะครับ ห้าแสน ก็คือซื้อ หนึ่งพัน ถ้าราคา ยี่สิบ เนี่ย เราจะได้หนึ่ง ห้าแสนใช่ไหมครับ แต่เรามาลบนะครับ แบบหนึ่ง ขอเลื่อนตัวนี้ไปข้างบนก่อน ลบนะครับ ลบด้วย สี่แสนเก้า นะครับ แปดพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ นะครับ เราจะโดนหักไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ ในการซื้อหนึ่งครั้งนะครับ ใน ใน หนึ่งพัน นะครับ ก็ถ้าเกิดเราซื้อ อ่า สิบ อ่า สิบล้านเหรียญใช่ไหมครับ ประมาณ สิบ ล้านเหรียญเนาะ เดี๋ยวผมลองคิด สิบ ล้านเหรียญดู นะ ว่า ซื้อไว้ที่ เอ่อ สิบล้านเหรียญก็คือถ้า หนึ่งพัน เราได้ห้าร้อยก็ประมาณ สองหมื่น เนาะน่าจะใช่ สองหมื่น นะครับ อ่า สองหมื่น นะครับก็คือ สองหมื่น สองหมื่น เราจะได้ประมาณ สิบล้านเหรียญใช่ไหมครับไม่ใช่ประมาณอะตรงๆในสิบล้านเหรียญนะครับสิบล้านนะครับสิบล้าน สิบล้านเหรียญใช่ไหมครับ มาเราก็จะมาลบที่เราได้นะครับก็คือเก้าแสน ไอ้เก้าล้าน เก้าแสนเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่เก้าแสนเก้าหมื่นเอ้ยเก้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันถ้วนนะครับอืม อืมนี่ครับ โดนหักไป สองหมื่นห้าพัน เหรียญ เยอะไหมครับ สองหมื่นห้าพัน เหรียญ อันนี้ที่ผมลองคิดคร่าวๆนะถูกผิดยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆก็คอมเมนต์ได้ ใต้คลิปไปได้นะครับว่าเออที่ ที่นายคิดอ่ะมันผิด นะครับมันต้องคิดอย่างนี้นะครับก็ ช่วยผม นั่นก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แทนนะครับตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะมา เอ่อ มาคิดตรงขายนะครับทุกเราเราจะขายเท่าไหร่ขายที่หนึ่งล้านเหรียญใช่ไหม หนึ่งล้านเหรียญนะครับถ้าเราขายที่หนึ่งล้านเหรียญในราคาศูนย์จุด เอาง่ายๆโง่ๆกันนี่แหละครับศูนย์จุด นี่ไงครับ เราจะได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับก็คือโดนหักอีกเช่นเคยนะครับโดนหักเงินไปก็ เอ่อถ้าหนึ่งล้านเหรียญหนึ่งล้านเหรียญก็จะอยู่ที่ สองพัน ใช่ไหมครับเราก็โดนหักไปที่อ่าถ้าเป็นเงินก็ ห้าบาทเอ้ยไม่ใช่ดิครับร้อยร้อย ร้อยเก้าสิบห้านะครับ ก็ใช่ห้าบาทห้าบาทเนาะห้าบาทน่าจะใช่ห้าบาท เดี๋ยวคิดดีกว่าผมก็งงๆกับตัวเลขนะครับเก้าห้านะครับ โอเค แล้วก็มาลบด้วย สองพัน โอเคห้าบาทนะครับส่วน ตอนขายถูกหน่อยห้าบาท แต่ตอนซื้อนี่เจ็บ ครับเจ็บ ก็เป็นการแบบอืมเอาเหรียญไปเผาก็ก็โอเคดีครับถือว่า เป็นการหักแต่ผมไม่รู้ว่าส่วนนี้หักเอาไปเผาแล้วหรือยังหรือว่าหักเป็น ส่วนต่างไว้ตั้งหากของกระดานเราก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็น ผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่า ว่าจะหักยังไงนะครับ ก็ ต้องอดทนนะครับคลิปนี้ผมบอกเลยว่า มาให้กำลังใจล้วนๆนะครับไม่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับเพราะว่า ข่าวดีๆออกมาแต่ราคาไม่ขึ้นสังเกตไหมครับข่าวดีออกมาแต่ราคาไม่ขึ้น ทั้งที่เหรียญอื่นขึ้นหมดแล้วใช่ไหมครับเหรียญอื่นเนี่ยขึ้นหมดแล้วนะครับ เนี่ยยัง บี ที ซี ยานแม่แล้วเนี่ยก็ก็ขึ้นขึ้นลงลงก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่า ลูน่าเรา เดินแบบ กราฟ เป็นรูปหัวใจนะครับ คือไม่ยอมขึ้นนะครับ เดินแบบ ถ้าเดินแบบนี้เหรียญคล้ายๆเดินคล้ายๆอ่าเหรียญคุณยายครับ เหรียญ เอ่อของ ไอ โอ เอส ที เมื่อก่อนผมเล่น ไอ โอ เอส ที อยู่นะครับ ก็ชอบ ถูกครับ ของถูกผมชอบครับ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ไม่สนใจครับ ชอบมันถูกนะครับ แต่ตอนนี้ ไอ โอ ที ก็กราฟเขาเดินดีนะครับ เขาเดินแบบเอ่อมีสไตล์เป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับ กราฟ ไอ โอ ที ก็คล้ายๆกัน เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Luna เราอะถ้าเดินอย่าง ไอ โอ ที นะ ผมว่าเล่นสั้นอะก็ ก็พอได้เลยล่ะนะครับ พอได้กว่า ไอ โอ ที ด้วยเยอะนะครับ ได้เยอะกว่าด้วยนะครับ แต่ว่า ด้วยเหตุที่ว่าเหมือนว่าเป็นการ สลัดรายเล็กมากกว่านะครับ ก็คือ ผมไม่อยากจะใช้คำว่าสลัดเม่า แต่ผมคิดว่า เขาเรียกเราพวกเม่าแน่ๆครับ ว่าต้องสลัดให้ออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ออกเนี่ย เหรียญมันจะมากองอยู่ที่รายเล็กมากเกินไปนะครับ มันเป็นการที่ว่า อืม ไม่เหมาะที่จะรายเล็กจะถือประมาณเนี้ยครับ มัน มันเป็นวัฏจักรสงครามการเงินอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องใจแข็งถือนะครับ ถ้า ถ้าใจไม่แข็งถืออยู่เนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่า เสียหาย ที่เราตั้งปฏิภาณไว้นะครับ บางคนตั้งไว้ว่า เออ สิ้นเดือน กลางเดือนนะครับ ผม ผมตั้งไว้สิ้นปีเนี่ย จริงๆผมตั้งไว้สิ้นปีในใจผมนะ ห้าสิบตังค์ แต่ถ้ามันไม่ได้ ห้าสิบ ตังค์เนี่ย มันขึ้นมาสัก สิบ ตังค์ ก็ ก็โอเค สำหรับ สำหรับผมนะ ผมถือว่าโอเค สิบ ตังค์นะครับ เพราะ สิบ ตังค์เนี่ย ผมก็มีขายนะครับ ผมก็ขาย สิบ ตังค์นะครับ สิบ ตังค์ผมก็ขาย เพราะว่าที่ขายทำไม ขายเพื่อจะเอาเงินมา มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สิบ สตังค์นะครับ เพราะว่า สมมุติว่า สิบ ตังค์นะครับ เราขายที่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเหรียญนะครับ ใครจะว่าขายหมูก็ขาย เพราะว่า เราซื้อมาถูกเราก็ขายนะครับ สิบ ตังค์นะครับ อุ้ย ขอโทษครับ แหม กดเป็นหนึ่งบาทเลยเนาะครับ สิบ ตังค์ นี่ครับ สิบ ตังค์ เก้าหมื่น นะครับ ก็ขายไป เก้าหมื่น เพื่อเอาเงินมาหมุนในใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อต่ออายุไปอีกสักหกเดือน ก็โอเคอยู่ประมาณนั้นนะครับ หกเดือน เก้าหมื่น นะครับ มันก็ ไม่ได้ก็ใกล้ครับ <laughs> ก็แบบ เราก็ตุนเหรียญไว้นะครับ ตุนเหรียญไว้ หยอดกระปุกออมสินไว้นะครับ ก็ หากจะค่ากาแฟรายวันมั่งอะไรบ้างนะครับ ก็ ก็พอ พอได้นะครับ แต่ตอนนี้เล่นสั้นอะเล่นไม่ได้ครับ ผมพูดเลยว่าเล่นไม่ได้นะครับ มัน มันถูกล็อกไว้นะครับ ใครที่แบบคิดจะเล่นสั้นเนี่ย ต้องเสี่ยงนะครับ เสี่ยงมาก ผมพูดเลยว่าเสี่ยง เสี่ยงสูงเลยอะ เสี่ยงที่ใช้เวลาในการตั้งออเดอร์สามวันใช่ไหมครับ ในระยะเวลาสามวันของโลกบิตคอยน์เนี่ย มันนานนะครับ มันนานนะ ใครจะคิดว่าสามวันในโลกบิตคอยน์มันเร็วนะ มันไม่เร็วนะครับ มันนานนะครับ มันนานคือมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้เลยนะครับ เพราะบนโลกบิตคอยน์เนี่ย มัน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีนะครับ ไม่ว่าคุณจะหลับหรือคุณจะตื่น โลกบิตคอยน์เขาไม่หลับ มันเดิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และซึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นน่ะ ผมว่ามันอันตรายนะ แต่ถ้าใครมองไม่อันตรายก็โอเค เล่นได้ครับ ไม่ ไม่ซีเรียสกับเหรียญนะ ถือว่า เออ เรา เรา เราซื้อมา ยี่สิบ ได้ เราขาย ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ เราขาย ยี่สิบเอ็ด ไป เราได้กำไรนิดหน่อย แล้วก็เอาตั้งขาย ยี่สิบ นะครับ ก็ต้องทำใจว่าเราอาจ อาจจะดวงไม่ดีนะครับ ก็เหรียญอาจจะถีบขึ้นไป อาจจะต้องไปซื้อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรเงี้ย ก็ ก็โอเค ถ้าเราไม่ซีเรียสตรงนั้นนะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับผม ผมซีเรียสตรงนี้ครับ ก็คือจะมากจะน้อย ต้องให้ได้กำไรนะครับ ขาดทุน ห้าบาท สิบ บาทก็ไม่ไหวนะครับ ถ้า ถ้าเราไม่ ไม่โดดหนีนะครับ ถ้ายังขาดทุนแบบ อ่า เหรียญนึงขาดทุน สามบาท ห้าบาท อะไรเงี้ย แล้วคิดว่ามันต้องลงต่อเงี้ย เขาเรียกว่า เอ่อ ยอมแพ้ ยอมแพ้ เจ็บน้อยนะครับ แต่ก็ยัง ยังเหลือเงินกลับบ้าน อันนี้เขาเรียกว่ายอมแพ้นะครับ แต่ถ้าเรื่องแบบนี้ ถ้า ถ้าเราขายแล้วซื้อแบบนี้ มันใช้เวลานานจัดในแต่ละออเดอร์ประมาณ สาม วัน ซึ่งผมว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับ ก็ขอให้ใครที่คิดว่ามัน มันจะไปถึง หนึ่ง บาทก็ต้องทำใจแข็งนะ ก็ต้อง ต้องถือไปนะครับ แต่ตัวผมก็ไม่แนะนำให้ใครเล่นนะครับ บอกเลยว่า ถ้า ถ้าใครซื้อเหรียญเนี้ย คืนนี้ พรุ่งนี้เช้า หรือหลังจากผมอัดคลิปจบมันก็เป็นศูนย์ได้นะครับ ก็ทำใจรอไว้ ผมกาวนะครับ ผมเนี่ยกาว กาว กาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย กาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็ต้องกาวแบบทำใจด้วยว่า เออ มันอาจจะเป็นศูนย์นะ ถ้าเราไม่เตรียมใจรอว่ามันเป็นศูนย์ในทุกวินาทีนะครับ เวลามันเป็นศูนย์ขึ้นมาจริงๆอ่ะ เราจะเสียทรงนะครับ ผมพูดเลยว่าเราจะเสียทรง ผมเคยเสียทรงมาแล้วนะครับ ก็เลยมันก็เหมือนเป็นวัคซีนที่ป้องกันตัวเองว่า เออ เรารู้แล้วนะ มันเป็นศูนย์ ทุกครั้งที่เราซื้อไปเนี่ย เรา เราพร้อมที่มันจะเป็นศูนย์เลยในทันทีว่าเป็นศูนย์ก็คือศูนย์นะครับ มัน มันจะได้ไม่ ไม่ต้องมาเครียดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะเครียดเอานะครับ เพราะว่าราคาเนี้ย มันเป็นราคาที่ผมพูดเลยว่า ขนาดตัวผมนะ ผมยังว่า เฮ้ย มันนิ่งไปไหม มัน มันจะนิ่งไปไหน คือ คือถ้าพูดว่ามันนิ่งอ่ะ มันนิ่งมากเห็นไหมครับเนี่ย มันนานมากเลยนะครับ จากวันที่วันนั้นที่ผมอัดคลิปที่ว่ามันขึ้นใช่ไหมมันก็ขึ้นมาจริงครับขึ้นมาปื๊ดหน่อยเดียวเองครับแค่ประมาณสักกี่ชั่วโมงไม่รู้แล้วก็นี้ก็ลงยาวตั้งแต่วันนั้นนะครับเนี่ย ยาวเชื่อเลยยาวจนแบบ ไม่ไปไหนนะครับไม่ไปไหนเลย ราคาเนี้ยผมได้บอกเลยว่ามันเหมือนทำให้ ให้รายรายเล็กๆท้อนะครับท้อไม่อยากถือต่อแล้วว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ไปไงแล้วมันซื้อขายไม่ได้แล้วต้องทิ้งดีกว่าอะไรประมาณนี้เพื่อ คัดเหลือแต่คนที่ ยอมถือจริงๆนะครับมัน มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะนะครับหรือไม่ก็ต้องรอสิ้นเดือนนี้ไปแล้วราคาถึงจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็นการดักราคาไว้ไงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะผมพูดเลยมันไงมันก็ไม่ขึ้นถ้ายังมีสี่ร้อยดักยี่สิบเนี่ยมันไม่ขึ้นหรอกนะครับ อย่างผมตั้งซื้อไว้ยี่สิบตอนนั้นใช่ไหมครับ ตอนที่ผมซื้อวันเนี้ยที่ว่าออเดอร์ผมได้มาจากตั้งสามวันนะครับผมใจคอไม่ดีนะเพราะว่าตรงท้ายๆผมอะ มันไม่มีสี่ร้อยเลยไม่มีสี่ร้อยไม่มีสองร้อย สามร้อยล้านเลยนะครับมัน ผมยังเฮ้ย จะปล่อยขึ้นหรือเปล่านะครับ พอมาตกเย็นมืดปุ๊บอ้าวเห็นสี่ร้อยขึ้นมาไม่ใช่แล้วงั้นก็คงไม่ปล่อยขึ้นแล้วก็ยังล็อกอยู่ที่ยี่สิบนี่แหละนะครับ ก็เลยคิดว่าอืมราคาเนี้ยมันทำให้ รายเล็กอย่างเราเราท้อนะครับแต่ผมพูดเลยว่าผมไม่ท้อ อืมคือผมกลัวอย่างเดียวนะครับกลัวผมเข้าแอป ใช้งานแอปของ Bitkub ไม่ได้นั่นเองคืออาจจะ โทรศัพท์เสียรหัสล่มหรือว่าถูกแฮ็กอะไรเงี้ยมัน ผมกลัวตรงนั้นมากกว่าตรงเรื่องเหรียญศูนย์นะผมไม่กลัวผมพูดเลยว่าผมไม่กลัว ศูนย์ให้ศูนย์นะครับแต่ผมกลัวเข้าแอปไม่ได้นะครับ เพราะ ถ้าจากใจผมนะผมว่ามันไม่เป็นศูนย์หรอกนะครับแต่ผมก็ทำใจไว้ว่าถ้ามันเป็นศูนย์ก็คือศูนย์นะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่ศูนย์นะครับมันไม่ศูนย์เพียงแต่จะขึ้นมากขึ้นน้อย นะครับแค่นั้นเองแต่มันไม่ศูนย์แน่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเชื่อผมนะเพราะคำพูดผมมันเชื่อถือไม่ได้นะครับอันนี้แค่ความรู้สึกผมว่ามันไม่เป็นศูนย์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ต้องพิจารณาเอาเองครับว่ามันจะเป็นศูนย์หรือไม่เป็นศูนย์นะครับ แต่คำพูดผมมันเชื่อถือไม่ได้นะครับผมพูดเลยว่าทุกคลิปทุกคลิปมาเลยว่าคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับว่าให้แข็งใจนะครับใครที่อยากจะรอหนึ่งบาทนะครับก็ต้องแข็งใจนะครับ ก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ครับถ้า ถ้า เหรียญขึ้นหรือ เอ่อลงฉับพลันเนี่ย ผมก็จะรีบอัดคลิปแล้วก็ จะบอกเพื่อนๆเลยโดยเร็วที่สุดนะครับถ้าถ้าลงปุ๊บก็ก็รีบบอกเลยนะครับหรือว่าถ้าขึ้นปุ๊บผมเห็นผมก็บอกทันทีเลยหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะขึ้นเนี่ยผมก็จะจะรีบทำคลิปบอกทันทีนะครับแต่ถ้า ถ้าอยากจะดูเร็วหรือว่านั่นก็ต้องเอ่อเข้ากลุ่มไว้ก็ได้ครับ กลุ่ม ของ Lunc ไทยแลนด์ หอยทากนะครับ ก็จะมีกลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมก็ทิ้งไว้ทุกทุกคลิปเลยครับ เข้าไปได้ครับ ตรงนั้นก็จะบอกกันเร็วมาก บอกกันทั้งคืนทั้งวันนะครับ ว่าขึ้นว่าลงว่าเหรียญกระดานนั้นขึ้นเหรียญกระดานนี้ลงอ่ากระดานนั้นมีปัญหากระดานนี้มีปัญหาคือคุยกัน กันตลอดทั้งคืนทั้งวันนะครับ แต่ช่วงสองสามวันมาเนี้ยกลุ่มก็เหมือนจะ หมดหมดแรงออกไปเยอะนะครับ ก็คือแบบว่า มันมันเป็นการเซ็งของ ของราคานะครับ ก็คือราคามันถูกล็อกนะครับ มันมันก็เลยเหมือนเซ็งๆไปเหมือนมันไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวานะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดติดตามช่องให้กำลังใจกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปพรุ่งนี้เช้านะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ